我看不到一点。我眼睛看不到一点。
ใช้เป็นทางออกประตูที่ 5 ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆชาวไทยบ้างครับคุณแบอินยอก
이렇게 1년 만에 태국 방콕에 방문하게 되었는데 작년에도 굉장히 좋은 에너지를 많이 받았거든요. 이번에도 역시나 여러분들의 좋은 에너지를 많이 받아
ว่าจะได้ energy แบบนี้กลับไปเหมือนเช่นเดิมครับ
อยากลองพูดเป็นภาษาไทยถึงแบแบชาวไทยไหมฮะ
좋아요.
ครับ
ดีมาก
ดีมาก
ดีมาก ดีมาก คิดถึงแบแบมาก
คิดถึงเบเบมาก
นี่สุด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 ๆคิดถึงคุณแบอินยอกใช่ไหมฮะทุกคน แบแบก็คิดถึงคุณแบอินยอกเช่นกันนะฮะ
저도 보고 싶었습니다. 너무 보고 싶었어요, 여러분. 네.
ครับไม่แบเหรอฮะ
ทุกคนก็คือผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ
ครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าคิดถึงแบแบมากแบบมาก ๆ เลย ลองเน้นเสียงได้นะฮะคุณอินยอกครับ ลองพูดว่า
차지 อร่อย
นี่ตบมือสุดยอดฮะเยี่ยมเลยฮะความรู้สึกเป็นไงบ้างที่วันนี้มาเมืองไทยในฐานะที่เป็น Friend of ชาจีฮะคุณอินยอกครับ
이렇게 차지 초대해 주셔서 너무 감사드리고 한국에서도 굉장한 사랑을 많이 받고 있는데 이렇게 많은 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무 기쁜 것 같고 이렇게 또 좋은 자리에서 차지라는 브랜드를 소개할 수 있어서 아주 행복합니다.
ก็สำหรับชาจีเองนะคะตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะแล้วก็รวมถึงที่เกาหลีเองก็เหมือนกันนะคะแล้วก็มีโอกาสดีที่ได้มาเจอกับแฟนๆทุกๆคนแบบนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยในวันนี้แล้วก็รวมถึงสถานที่ตรงนี้ครับก็เป็นที่ที่ดีมากเช่นเดียวกัน
ปกติเนี่ยแบแบเขากินชาจีกันอยู่แล้ววันละแก้ว แต่พอเขารู้ว่าคุณ BaeInHyuk เป็น friend of ชาจี วันนี้เขากินวันละ 20 แก้ว แปลฮะแปล แปลใส่ไมค์เลยว่าแฟนๆสุดยอดไหม
좋았어요
아, 좋아요.
นี่
ดีมากครับ
ดีมาก
ดีมากครับ เอาล่ะ ในฐานะที่เป็น friend of ชาจีนะครับ วันนี้ให้คุณ BaeInHyuk เนี่ยได้ลองชิม
Friend of 차지로서
เมนูของชาจีหน่อยดีกว่า
시 음을 해보겠습니다.
ดีไหมฮะ เริ่มต้นจากเมนูแรกเลยครับ เมนูนี้ขายดีมาก ๆ เลยนะฮะนั่นคือโบย่า Jasmine Green Milk อินยอก present ออกมาถึงรสชาติของมันในฐานะที่เป็น friend of ชาจีฮะ
표현 좀 해주세요. 마시고 어떤 표현을
เอาแล้วนะฮะทุกคน นี่โอ้โหนี่สัมผัสสัมผัส เป็นยังไงฮะลองอธิบายเล่าออกมา
อร่อยมาก
นี่
이 차는 굉장히 향기가 너무 좋은 것 같고요.
มีกลิ่นที่ดีมากๆเลยครับ
먹었을 때 굉장히 산뜻한 느낌이 드는 것 같아요.
พอได้ทานเข้าไปแล้วนี่มันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาครับ
ครับ
여러분들도 함께 드셔보시면 굉장히 좋을 것 같습니다.
ถ้าทุกท่านได้แบบว่าลองกินด้วยกันนั้นคงจะดีมากเลยนะครับ
นี่เขาอยากกินกันทุกคนนะฮะทุกคน อันนี้มาจากชาเขียวจากพื้นที่สูงในมณฑลยูนานนะครับ แล้วก็จะเป็นชาเขียวจากฝูเจี้ยน อบกลิ่นด้วยดอกมะลิแท้แบบกลีบซ้อน ให้กลิ่นหอมละมุนอย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยฮะเมนูนี้นะครับ
아, 그래서 그런지 먹었을 때 훨씬 더 향이 더 강하게 느껴지는 것 같고 굉장히 자연에 온 듯한 느낌을 주는 차인 것 같습니다.
อ๋อเพราะอย่างนั้นเองเหรอครับผมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนทานแล้วคือแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้กลิ่นหอมแบบธรรมชาติมากๆเลย
โอ้ยเห็นภาพเห็นภาพ นี่แฟนๆนั่ง แฟนๆอดทนไม่ไหวแล้วบางทีเดี๋ยวจะเดินเข้าสาขาไปซื้อเลยตอนนี้แปลบอกเขา ครับ อีกหนึ่งเมนูฮะอยากให้คุณอินยอกได้ชิมแล้วก็อธิบายถึงให้กับแฟนๆได้ฟังกันนะครับเมนู Black Milk Tea
실론 black milk tea.
Yes เชิญฮะ เป็นยังไงฮะคุณอินยอก นี่ รู้แล้ว
อร่อยมาก
ว้าว สดชื่นไหมฮะสดชื่นไหม
너무 시원하고 굉장히 갈증이 풀리는 듯한 느낌인데 제가 사실 오늘 굉장히 더웠거든요. 런막 딱 굉장히 더운 날씨에 어울리는 음료인 것 같습니다.
เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับอากาศร้อนมากนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกร้อนเพราะฉะนั้นพอดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยสดชื่นมากเลยครับ
สดชื่นมากเพราะฉะนั้นอย่าลืมพูดว่าอร่อยมาก
อร่อย
ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย สุดยอดครับวันนี้นอกจากจะมาอธิบายบอกเล่าเรื่องราวของรสชาติของชาที่ชาจีของเราแล้วนะฮะ ยังมีความพิเศษด้วยเพราะวันนี้คุณอินยอกจะมาเป็นที่บาริสต้าครับปรบมือ
네, 오늘은 일류 바리스타가 되어줄 거예요.
제가 한번 음료를 만들어 볼 건데 이 음료를 또 추첨을 통해서 여러분들께 드릴 테니까 이쁘게 봐주시면 감사하겠습니다.
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำนะครับแล้วก็จะจับผู้โชคดีด้วยเหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะทุกคนมาให้กำลังใจผมในการทำด้วยครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมครับทุกคนเชิญอุปกรณ์เลยครับเชิญครับ
메뉴가 만들어질 거예요.
ครับนั่นก็คือซีลอน Black Milk Tea นั่นเองนะครับซึ่ง เมื่อเขารังสรรค์เมนูนี้เสร็จแล้วจะมีผู้โชคดี2คนนะครับอุ๊ย ที่จะได้มารับกับไม้กับมือคุณอินยอกเลย
두 분 팬께 드린 거예요.
ครับพร้อมไหมฮะคุณอินยอก
준비되셨나요?
준비됐습니다.
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ ครับถ้าพร้อมแล้วมีใครช่วยแนะนำเชิญครับเชิญ บอกขั้นตอนเลยฮะบอกวิธีการฮะ
말씀해 주세요. 어떻게 해야 하는지.
우유에 450ml까지 채웁니다.
ก็ใส่ตัวของชาเบตลงไปนะครับให้ถึง
ครับ
450
ครับนี่
그리고 열심히 저어줘요.
หลังจากนั้นก็ให้คนนะครับคนแบบนี้
ครับ ครับ
그리고 얼음을 넣어줍니다. 600ml까지.
แล้วก็จะใส่น้ำแข็งครับให้ถึง 600 ml ครับ
ครับ เชื่อไหมฮะถ้าไม่ใช่คุณอินยอกทำไม่ได้นะฮะ
인혁 씨 아니면 다른 사람은 만들 수가 없어요.
ไม่ใช่คุณทำมันไม่ใช่สมบูรณ์แบบขนาดนี้แน่นอน
이 음료는 전 세계에서 저밖에 못 만듭니다.
ไออันเนี้ยนะครับเครื่องดื่มนี้บอกได้เลยว่าทั้งโลกนี้มีแค่ผมคนเดียวที่ทำได้ครับ
ตบมือตบมือ ตบมือ มันถูกต้องเลยฮะ งั้นรบกวนอยู่ไทยช่วยทำให้แฟนๆกินได้ไหมฮะ
태국에서 계속 살아서 이 차를 만들어 주시면 안 될까요?
그러고 싶지만 오늘은 제가 만든 딱 두 잔의 음료를 한번 만들어 볼 테니까 한번 lucky draw를 잘 기대해 주시면 감사하겠습니다.
ผมก็อยากจะทำอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโหจะทำแค่2แก้วเท่านั้นก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
รอลุ้นกันครับ ทุกคนจำได้ไหมฮะขั้นตอนสุดท้าย7วินาที เขาวนไปกี่วินาทีแล้วฮะ ไหนบอกต้องวน7วินาทีไงฮะคุณอินยอง
모른 척 해주세요.
ช่วยทำเป็นไม่รู้ได้ไหมครับ
รู้ไหมตะกี้ รู้
알고 계실까요?
คนนี้บอกรู้ฮะคุณอินยอง แต่เชื่อว่าอร่อยมากแน่นอน นี่ซีลอน Black Milk Tea จากมือของคุณ BaeInHyuk เลย นี่เอาล่ะลุ้นกันครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ ใช่ครับใช่ครับ ถ้าได้รู้ตัวว่าเป็นคุณนะฮะลุกขึ้นมาเลยนะครับขึ้นทางด้านขวามือของคุณนะฮะ รอลุ้นนะลุ้นนะใครอยากได้ใครอยากโดนยกมือขึ้น ขอให้ได้นะครับ และท่านแรกได้แก่ number
3.
3ครับ
ค่ะ
3ฮะ3 in Thai 3 yes 3 3 16
아, 3이 3. 3. 3, 10, 4.
ครับหมายเลข3และหมายเลข36ครับเชิญเลยครับ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตไปอ่านชื่อนะฮะแปลฮะคุณล่ามแปล คุณประชาบดีปุญญเพนนะครับหมายเลข36นะครับ และคุณ นงลักษณ์ พฤกษพงศ์นะครับหมายเลข3นะครับยินดีด้วยนะครับ นี่เป็นผู้ชายที่ใส่ใจเราเหลือเกินฮะ นี่
아, 당연히 빨대 챙겨드려야죠.
ก็ต้องดูแลดีหน่อยนะครับใส่หลอดให้ด้วยครับ
ครับ ครับใส่หลอดดูแลดีเหลือแค่ป้อนแล้วฮะคุณอินยอกครับดีใจด้วยฮะ คุณพี่น่ารักมากพูดคำสมิดา ใช่ฮะใช่ฮะ ดีใจด้วยนะครับคำสมิดายังคำสมิดายัง ปรบมือให้หน่อยฮะ
잠 시만요, 잠시만요.
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณ
ครับ
한 입 드셔보시고 맛이 어떤지 한 번만 설명해 주시면.
ลองชิมแล้วบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ลองชิมแล้วบอกหน่อย คุณพี่กลับมาชิมแล้วมาบอกคุณอินยอกหน่อยเร็ว ชิมอ๋อคุณอินยอกแทงหลอดผิดด้านรู้ไหมฮะ ใช่ไหม เขาแซวเล่นฮะ เป็นไงฮะ อร่อย
No, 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 no.
อร่อยมาก
อ่ะพูดพูดพูด อ่ะ
No, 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 no.
ไม่ได้
อร่อยมาก อร่อยมาก
ปรบมือให้หน่อยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับ เอาละฮะ
คุณครับ
ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้คุณ BaeInHyuk และชาจีของเราเตรียมความพิเศษมาให้อีก 10 ท่านผู้โชคดีของเรานะฮะ เพราะเราจะมี tumbler นะฮะแก้วพร้อมลายเซ็นคุณ BaeInHyuk ที่จะมอบให้ 10 คนด้วย